Yo guys สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ที่ไม่ได้เจอกันนานนี่ก็เพราะว่า ไปเที่ยวนะแล้วก็เปิดเทอมนะ วันนี้เราจะมารีวิว Minecraft 0.13.0 กันนะครับใน iPad กันนะ ก็ขอโทษด้วยนะครับ รีวิวเลย อีกอย่างโปรแกรมแม่งพังด้วยนะไม่รู้ทำไมดูเอาสู้ตาตู้ตา ซึ่งที่อัปเดตใหม่ก็จะมีไอ้พวกนี้ นะครับ อันนี้ก็โซนเปิด ไอ้นี่ของธรรมดานะไม่มีอะไร ส่วนเมื่อกี้ใช้ redstone ในพวกนี้ก็น่าหมดเลยนะ trapdoor อันใหม่ก็มีอันนั้น ซึ่งนะมีอันใหม่หลายอย่างอัปเดตเข้ามา เดี๋ยวผมต้องโชว์ redstone torch ไหนแล้วอยู่ไหนวะ แล้วตัวที่อัปเดตมาอีกก็คือ rabbit นะหรือกระต่าย แต่ว่าที่ผมคิดไว้นะมัน เนี่ยมีเนื้อกระต่าย แต่ว่ามันไม่มีอันนั้น killer rabbit นะ rabbit ไม่ใช่ rabbit นะ ยานี่ก็ไม่มีอะไรใหม่ ส่วนบล็อกนี่ก็น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามา redstone ไม่รู้มันเล่นยังไง redstone ก็ ไม่รู้มีไหมแต่ว่าหาไม่เจอ งั้นเราต้องมาทดสอบระบบ redstone กัน เดี๋ยวดิ ขุดสิครับช่างมัน ลองดู นี่นะมันวางไม่นิ้ว ซึ่ง บอกได้เลยว่า กูใช้ไม่เป็นไม่เหมือนในคอมเลย แล้วขุดไม่ยากขึ้นด้วยนะ ก็ redstone torch ก็เสือกจะไม่อัปเดตมานะ ค่อนข้างจะตูดมากเลยนะ ซึ่งกระต่ายมารีวิวกระต่ายก็ไม่รู้เป็นไรนี่ร่างโตสุดนะ เอาหนีไปเลย เนี่ยร่างโตสุดนะ มันตัวเท่านี้ตัว แบบโคตรจิ๋วอะ ต้องการดาบ หรู มา เมื่อฆ่าก็จะได้และบิดเนี่ยกระต่ายซึ่งใครที่ฆ่ากระต่ายได้โคตรเทพเพราะกระต่ายมันเร็วกว่าชิบหาย ใช่ไหม อีบออะไรฆ่าไม่ได้เนี่ย ซึ่งกระต่ายเราโหดนะวิ่งแบบว้าวตัวตัวดาอย่างนี้เลยนะ ไม่อยากจะความเร็วสูง มันกูรีวิวเนี่ยต้องสว่างเว้ย ทิ้ง เราจะมาดูคำสั่งกันว่าคำสั่งมันได้ ไม่เคยลองนะ อะไรวะสเลต เดี๋ยวสแลชอยู่ไหน เซต ศูนย์ไม่รู้มันได้ นะก็ จะเป็นเหมือนเดิม ซึ่งใครจับกระต่ายแล้วที่กระต่ายเนี่ยตัวเล็กเท่าตูดเลย เล็กมากนะซึ่งใครตีกระต่ายได้มันโคตรเทพเลยนะ ดูสิ อย่างโหด มันเหมือนน่าจะเหมือนแมวนะมันก็จะอยู่เฉยๆของมันแต่ถ้าเราวิ่งไปแล้วไปหมด ซึ่ง กระต่ายนะเมื่อเป็นอะไรตัวมากดูนะยังไม่ถึงหนึ่งบล็อกนะนี่คือตัวโตนะเนี่ยตัวโต ยังไม่ถึงหนึ่งบล็อกนะ ถ้าว่าสองบล็อกนี้กูว่ามันก็คงจะตายไปแล้วนะ ก็อยากกินเนื้อกระต่ายสดๆนะครับ กระโดดไปเอาครับไม่มีใครรู้ไง อย่าบอกว่าไหมก็จะมีพวก รางอันใหม่นะเดี๋ยวพูดเฉพาะอันใหม่ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะ อันนี้มันใหม่นะ เป็น อันใหม่ซึ่งไม่รู้ว่ามันใช้อันนี้ได้ไหมเลสตัว เดี๋ยวต้องลองดู มันมาต่อได้แบบนี้เอาจริงด้วย ต้องเอารถมาเอ้ยเดี๋ยว นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ ลองดูก่อน ไม่มีแท็บชีตด้วย ดูเดี๋ยว แท็บชีตมันก็น่าจะใช้วงจรที่ตัวได้ กล่องก็จะเปิดไม่ได้ ซึ่งรถบล็อกนี้ก็จะ ขอบินนกวาง ซึ่งนับว่าเป็นเลยตูดมากนี่ โอ้โห ฝนตกทำไมเราโถยถูตัวดาวฟอก็ไม่ได้เงี้ย จึงม็อบก็ไม่มีอะไรเกิดใหม่ในนรกก็เหมือนเดิมทุกอย่างมีแค่ อีตูดนี่เนี่ย ต้องทำไง การขุดมันค่อนข้างจะยากพอสมควร เนี่ยนะ เปิดก็ไม่ได้นะก็คือ redstone ซึ่ง redstone ก็ไม่เสียไม่มี แล้วก็เอา creeper มาบุ้ม มันก็ไม่สามารถรีวิวของเขาได้ เพราะว่ามันต้องขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้ ไม่รู้ว่าเขาแก้บั๊กหรือยังผมขอมาลองดู บั๊กของเบสนะ แต่ว่าชิบหายตรงที่ว่ามันไม่ฝนตก บั๊กของเบสก็คือ เนี่ยนะถ้าตีมันจะยิงเราไหม เฮ้ยมันไม่ยิงเลยนะแต่บั๊กไปหมด ก็อยากให้เราเอาให้เราเป็นตามสบาย สบายดีสิดิโบ แกเรา ไอ้พวกยูนี่มัน ก็แลกของไม่ได้ มันเป็นอะไรที่ตูดสุด มีของลงลิสต์ดูหน่อยดิ โอเค เดี๋ยวขอ ไม่มีอะไรใหม่เลย มีแค่ไอ้นี่ก็ใหม่ ที่เหลือก็ เบลอๆนะไม่มีอะไรใหม่ ทำอะไรไม่ค่อยได้เหมือนเดิม เดี๋ยวต้องลอง survival Get out. โอเค ฉันจะลุยมาแล้ว ปึ๊บ อะไรวะ โอ้ มอดที่จะรีวิวก็หมดเพียงเท่านี้แล้วก็จบคลิปไปเท่านี้ครับ